นี่ค่ะติ๊กมาอยู่ที่ ป่าละอู ป่าเด็ง มาอยู่ที่สวนทุเรียนลุงจิ๋ว เราจะไปติดตามชมค่ะว่าสวนทุเรียนลุงจิ๋วจะอร่อยนะคะ มีสูตรมีเคล็ดลับนะคะวิธีการดูแลแบบไหนยังไง ตามกันมาดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ้าวคนนี้คนสวย
คือเป็นลูกสาวของสวนลุงจูลุงจิ๋ว
สวยมาก ลุงจิ๋ว
นะครับเป็นเจ้าของสวนมาบริหารแทนคุณพ่อ
ค่ะ
นะได้กี่เดือนแล้วนะ
ได้ตอนนี้ได้ประมาณ6 เดือนแล้วค่ะ
6 เดือนอันนี้เราต้องบอกกันว่าณสถานที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือสวนทุเรียนนะฮะของลุงจิ๋วนะฮะเป็นทุเรียนป่าละอูป่าเด็งซึ่งเป็นทุเรียน GI นะฮะเป็นทุเรียน GI นะครับแล้วก็มีรสชาติเป็นยังไงบ้างต้องให้เจ้าของ
รสชาติจะหอมหวานมันค่ะ
ขอไม้หน่อยขอไม้หน่อย
หอมหวานมัน
หอมหวานมันค่ะรสชาติดีค่ะ
นะครับ ครับ นี่ก็คือเป็นเสน่ห์ของที่นี่นะฮะทุเรียนป่าละอูป่าเด็งแต่วันนี้นะครับที่จุดประสงค์หลักวันนี้เรามาก็คือเรามาติดตามในเรื่องของการใส่ปุ๋ยเพื่อกดยอดนะฮะซึ่งที่นี่เราจะไม่ได้ใช้พวกแพคโคนะฮะเราจะใช้ในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์และเคมีนะฮะคือใช้ตัวรูเบิลนะฮะอัตรา2 ต่อ 1 กับเปโซนี่2นี่1แล้วก็ คลุกเคล้าด้วยผงแร่ซิลิก้านะฮะซึ่งบริษัทเขาแถมให้ด้วยนะ10 แถม 1 ด้วยนะฮะเป็นโปรโมชั่นมูลค่า นี่ผงซิลิก้านี่ครับ
ตัวนี้ผสมด้วยใช่ไหมคะ
ผสมไปด้วยครับ
ดีค่ะดี
นี่นะฮะแล้วทีนี้เราอัตราการใส่เราก็จะใส่อยู่ที่ประมาณ 2-3 กิโลต่อต้นแต่เราจะเลือกใส่ต้น
ใช่
นะ
ตามลัก
เลือกใส่รับใส่ต้นแล้วก็ต่อไปนะครับต้นที่เราเว้นไว้เดี๋ยวเราจะใช้ตัว หยวนยูโรมาร์คที่จะฟื้นฟูเพื่อจะให้ออก ชุดหลังชุดนี้
หลายชุดใช่ไหม
หลายชุดเพราะเนี่ยนี่เป็นเบญจพรรณนี่มีพันธุ์อะไรบ้างนะฮะน้องจ๋า
อันนี้จะมีถ้าเป็นเบญจพรรณนะคะจะมีนวลทองจันทร์ มีก้านยาวมีชะนี กบชายน้ำกระดุมค่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็มีพันหมอนทองอยู่แล้วหลักๆของเราให้
อ๋อหมอนทอง
ใช่ค่ะ
นะครับอย่าลืมนะฮะสวนทุเรียนลุงจิ๋วนะครับสวนทุเรียนลุงจิ๋วนะจำชื่อไว้นะฮะสวนทุเรียนลุงจิ๋วป่าละอูป่าเด็งฝากเบอร์โทรด้วยครับ
0993385522 ค่ะ
มีเพจให้ติดตามไหมคะ
ของเรามี ถ้าเป็นเบอร์นะคะสามารถ add ไลน์เลยค่ะ add ไลน์มาทักได้เลยส่วนตัวได้เลยนะคะ
add ไลน์โอเค
เฟซบุ๊กอะไรครับ
เฟซบุ๊กนะคะก็จะเป็น ตอนนี้นะคะตอนนี้เรากำลังจะอัปเพจเราอยู่ใหม่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะแจ้งกลับไปอีกทีนึง
ค่ะ โอเค
ได้ครับ
ใช่ค่ะนะคะค่ะ
เก่งมากให้ใส่ คำว่ากดยอดคืออย่างนี้ฮะ คือตอนนี้เขามียอดอ่อนออกมาถูกต้องไหมครับแล้วก็จะแทงตะปูตะปาชื่อจะเป็นดอกเพราะว่าถ้าเกิดมียอดแทงออกมาหลังจากชุดนี้แล้วเนี่ยเขาจะทำให้นี่ฮะ ลูก ร่วง นะในช่วงที่มีไนโตรเจนมีน้ำฝนนะครับเพราะฉะนั้น เราจะไปกดยอดตัวนี้ นะเราจะไปกดยอดตัวนี้ที่ใบแก่เขามาเพสลัดมาจะไม่ให้เขายอดเขาเดินแล้วก็ทีนี้ดอกเขาก็จะออกมานะครับ แล้วเราก็จะพัฒนาไปตาม step อีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับรอบนี้ก็คือเป็นการกดยอดใช้ 0035 เปโซกับตัวรูเบิล339นะครับ วิธีการเดี๋ยวจะทำให้คนงานดูด้วยว่าวิธีการใช้ยังไงนะฮะ ตัวหยวนนะครับแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ยูโรซึ่งไม่มีมูลสัตว์นะครับตัวนี้นะฮะมาตรฐานส่งออกนะครับนะมาตรฐานส่งออกนะครับก็คือมีตราฮาลาลด้วยนะครับ มียูฟอมใช่ไหมนะครับ แล้วก็ผงแร่ซิลิก้านะครับมาตรงนี้เลยมาต้นนี้เลยครับ วิธีการหว่านนะครับ ผมจะใช้ผงซิลิก้า ผงซิลิก้านะฮะ นะครับต้นนี้จะทุบเลย ต้นนี้เราทานฟรีนะครับคุณติ๊ก
จองเลยนะคะ ตอนนี้เราทานฟรีค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเต็นท์มากางนอนรอเลย
นะครับวิธีการหว่านคือ นะฮะ นี่คือหว่านอย่างนี้เลย นี่คือเป็นการฟื้นฟูเราต้องบอกว่าฟื้นฟูต้อง ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องตกใจโอ้ยทำไมใส่เยอะขนาดนี้เราฟื้นฟูเขาเดี๋ยวคอยดูนะประมาณอีกสัก ไม่เกิน25วันนะฮะใบจะเขียวมันนะครับยอดที่แทงออกมานี่จะอวบมากนะครับจะอวบมากนะครับ โอเคครับ ทีนี้ ตัวนี้ตัวหยวนกับยูโรนะครับเคล้ากันนะครับ วิธีการใส่ก็ไปเลยครับ นี่ก็คือจะช่วยในเรื่องของการยูโรนะฮะ จะไปเพิ่ม แร่ธาตุและก็อินทรีย์วัตถุในดิน แล้วตัวหยวนเนี่ยฮะ เม็ดสีขาวๆนี่นะครับ จะไปช่วยในเรื่องของเพิ่มแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็ดึงเคมีที่ตกค้างอยู่ในดินเนี่ย ขึ้นมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ขอบคุณครับ
ไม่มีใบอะไรเลยอะมาปุ๊บ
อันนี้ใส่อะไรนะ
ยังไม่ได้ใส่อะไรเลย
อ๋อ
ตอนนี้ไม่ได้ใส่ค่ะแต่ว่าพอใส่ก็ใส่ปุ๋ยค่ะ
ประมาณนี้โอเคเยี่ยมถูกต้อง
สวยมากเพี้ยเพี้ย
นี่คือ ไร่นี้คือต้องบอกว่า ใช้อินทรีย์ด้วยนะฮะก็คือลักษณะของอินทรีย์เนี่ย ท่านจะเห็นเลยว่าใบเขาจะเขียวเข้มมัน นะครับ นี่ขนาดไม่ใช่ IAT นะเป็นอินทรีย์ทั่วๆไป นะฮะใบยังได้ขนาดนี้นี่คือผลดีของ
ค่ะ ใช้ระบบอินทรีย์
อินทรีย์นะครับแล้วก็ เนื้อทุเรียนเนี่ยจะไม่เสีย
เนื้อจะเป็นแบบแห้งๆไหมคะ
นะครับ
ค่ะเนื้อก็จะเป็นแบบแห้งๆนิดนึงลูกค้าจะชอบ
ใช่
ครับ
แต่
ทุเรียนต้อง
ลูกค้าทุเรียนเราจะไม่เละลูกค้าจะชอบได้รับเนื้อนวลแล้วก็กลิ่นหอมลูกค้าจะชอบ
ค่ะ อ่า มันก็แปลกนะมันคือมันเป็นทุเรียนหอมอ่ะเคยกินเหมือนกันค่ะทุเรียนป่าละอูมันคือมันหอม
คือเราภาพรวมนะคะเราซื้อจันทร์ตราดอะไรอย่างเงี้ยมาเทียบชิมอะเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราก็ลองดูแต่แล้วแต่คนชอบนะคะทุกที่ดีหมดแต่แล้วแต่ผู้บริโภคจะชอบว่าชอบรสชาติแบบไหนชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ภาพรวมก็ป่าละอูก็
ค่ะ
signature อยู่แล้ว
ใช่ซิก
ต้องมาชิม
ใช่ค่ะต้องมาชิมเอง
นะฮะ แล้วที่นี่เนี่ยต้นนี้นะต้นนี้ คาดว่า12 ปี 12 ปีนะฮะ
ให้กี่ต้นให้กี่ลูก
ดูมา นับกิ่งแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้ก็คือประมาณ 20นะฮะต้นนี้
ค่ะ โอ้โหกิ่ง
<coughs> คาดว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก50 ลูกขั้นต่ำ นะฮะเอา
50 ลูก
เบาๆก่อน
ลูกละกี่โล
ที่นี่ประมาณ3 โล
ใช่ค่ะตีราคากลางคือ
โลละ
โลละแบบถูกสุดเลย160 <laughs> ถูกสุดแต่ที่สวนนะ
ใช่ค่ะ ที่สวน
ที่สวนนะครับนี่ขายส่งเพราะแต่ถ้าซื้อปลีกนี่เราต้องบอกเลยว่าหน้าถนนนี่ก็ประมาณ250ถึง300ส่งออนไลน์300อ่ะ
อือหือ
กรุงเทพไม่ต้องพูดถึงค่ะ
ไม่ต้องพูดถึง
ลูกเป็นพัน
ครับถ้าแกะขายนี่กิโลละ1,000
ใช่
กว่าบาท
50ลูกก็50,000นอนเนาะ
ใช่ต้นเนี้ยมีมูลค่า
แต่ติ๊กว่ามันไม่ใช่ถ้าระบบไปเอทีนะ ติ๊กให้80ลูก
ใช่
จริง
เพราะว่าที่เขาแกะขายในกรุงเทพคือไปเดินเห็นมาแล้วขีดละ165 บาท ถูกไหมคะ
ค่ะ
โล 1,600
ลูกหนึ่งโลละ1,650
น่ะ โอ้โห แต่จริงๆนะคือเคยมากินวันนั้นน่ะแล้วซื้อเป็นลูกไม่มีด้วยนะต้องซื้อเป็นพูอะค่ะ
top นะคะอยู่ใน top อืม
พูละ80 บาท
ก็เดี๋ยวถ้าตอน
วันนั้นได้ซื้อกิน
ที่ทุเรียนมาก็
แล้วมันเหมือน ไอศครีมอะ
อ๋อ
มันเหมือนเป็นอะไรที่แบบมันละลายในปากอะ
ละลาย เข้าใจ
แต่มันไม่เละ
โอ้
ก็ตอนทุเรียนมีมาสิคะมาชิมฟรี
มา
ต้องมาชิมฟรีค่ะ
ต้องมาเดี๋ยว ขอจองเอาเต็นท์มานอนแถวๆนี้เลยนอนใต้ต้นทุเรียนนะคะ
ได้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  ระวังตกใส่นะคะ
เนี่ยเป็นแปลงที่เอาที่ผมยืนยันเลยนะว่าแปลงนี้เป็นแปลงที่ใหญ่ที่สุดละถ้าเปรียบเทียบแล้วนะฮะ
ค่ะ โอ้
ถือว่าคือไม่ ติด top 10 กันแล้วกัน
ค่ะ
เราไม่ถือว่าอย่างที่ก็ติด top 10 อ่ะ
ส วนทุเรียนลุงจิ๋ว
สวนทุเรียนลุงจิ๋ว
top 10ในป่าละอูป่าเดงเนี่ย
โอ
ครับ
ถือว่า top 10 แล้วกัน
้ ค่ะ
ครับ ลืมอีกแหละ
ก็เราเปิดเป็นแลนด์มาร์คเลยไหมคะเปิดให้ท่องเที่ยวไม่
ไม่ เพราะว่าบางทีมันอาจจะ
ขายแค่ออนไลน์ก็ไม่หวั่นไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่เพราะ
ไม่มี
เอาเป็นช่วง
ว่าอาจจะเอาเชื้อโรคอะไรเข้ามาอะไรพวกนี้เราขับไม่เป็นศูนย์ปิดฟาร์มปิด
อ๋อไม่ให้เข้า เพราะเราว่า ของเราเป็นทุเรียนอินทรีย์
ใช่
อืม
ครับเป็นทุเรียนอินทรีย์ ก็อยู่ประมาณนี้ครับทุเรียน ที่นี่เป็นแปลงใหญ่นะครับทุเรียนแปลงใหญ่เลย
นี่คือต้องขอขอบคุณน้องอะไรนะ
นะฮะน้อ
เกดค่ะน้องเกดนะคะส่วน
งเกด ลูกสาวลุงจิ๋วนะฮะ
ลูกสาวของลุงจิ๋วนะคะ ที่ให้ระบบ IAT ได้เข้ามาดูแลทั้งระบบเลย
ครับ ทั้งระบบครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามชมตอนนี้เราอยู่ใน
นี่ผมก็จะเข้ามาทุกวันจันทร์
ทุกวันจันทร์นะคะแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยตอนนี้ก็ยังโทรมอยู่เนาะแต่เราจะใช้ระบบ
ครับ ครับ
IAT มาฟื้นฟู
ค่อยๆฟื้น
ทุกต้น แล้วก็ต้นไหนที่จะ เตรียมกดยอดเตรียมสะสมอาหารเราก็จะค่อยๆใส่ทีละ
คือทำหลายเซตนะฮะตรงนี้ต้องทำหลายต้องยอมรับว่าทำหลายเซตอยู่
ทำหลายเซตดูแล แต่ก็ดูแลทั้งระบบนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องเกดครับสวัสดีครับสวัสดีครับ